สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ เรามาดูความคืบหน้านะครับ บ้านแมงนะครับเนาะ อันนี้ก็ <coughs> ข้างในนะครับ โอ้ ข้างในก็เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ <coughs> นี่นะฮะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ฉาบแล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็ฉาบแล้วนะครับเนาะ แต่ฝั่งนี้ยังนะครับ นี่ นี่ยังนะฮะ อันนี้ก็ฉาบแล้วนะครับ ในห้องน้ำก็ฉาบแล้วนะ เป็นบางส่วนนะ อีกบางส่วนก็ยังไม่ได้ฉาบนะครับ ก็ต้องมีการนะครับ ไล่เร่งทำอยู่นะครับ ช่วงนี้นะฮะ นี่นะครับ โอ้โห หลุมก็ลึกแล้วนะครับเนาะ ฝั่งนี้ยังนะครับ ฝั่งนี้ยัง ด้านหลังบ้านนะครับ ยังไม่เสร็จเนาะ อ่ะ นี่ก็กำลังฉาบอยู่นะครับเนาะ
ลงฟอง
อ่า
ลงฟองแล้ว
นี่นะฮะ อืม โอ้ กลางคืนมาตกหลุมเลยนะนี่เนาะ ขาเขือหักเลยเนี่ย ฝั่งนี้ยังนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่เสร็จเนาะ ต้องใช้เวลานะครับ นี่ฮะ <coughs> ใช้เวลานะครับ วันนี้ เราก็ดูกันนะครับ ก็ความคืบหน้าไปก็เยอะแล้วนะ
ครับ
วันนี้ <coughs>
สวัสดีครับผมแมงครับภู Channel นะครับ
อื้อฮือ
เราก็มาดูบ้านในช่วงเย็นนะครับว่าถึงไหนแล้วนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ ของวันนี้นะครับ ทั้งวันเลยนะฮะเนาะ ไปชมกันเลยนะฮะ เอฟ ซี
นี่นะ เอฟซีนะครับเนาะ
ว่าทางในบ้านแล้วหลังบ้านเป็นยังไงนะ
มาดูกันนะครับ อ่า
เป็นยังไงบ้างพี่แดงไปดูมาแล้ว
ฮะ ก็เสร็จไปเป็นบางส่วนแล้วนะ บางส่วนก็ยังนะครับเนาะ
เสร็จไปบางส่วนแล้วนะฮะเนาะอ่า
นี่ฮะ
อ่าฮะเนาะ ก็เปิดไฟสว่างนะครับผมเพื่อที่จะได้การทำการสร้างบ้านได้เห็นได้สะดวกยิ่งขึ้นนะฮะเนาะ
อืม
อ่า
อืม
ผมแค่เกริ่นๆบ้านนะฮะลุงหว่างกำลัง ทำอยู่ด้านขวามือนะฮะเนาะอ่า
อืม นี่นะ ก็ความคืบหน้านะครับเนาะ
ครับคืบหน้าขนาด
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับ
ใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้ว อ่า ช่วงนี้กำลังเร่งมือกันอยู่ ช่างกำลังเร่งมือกันอยู่นะครับ
อ่า
อ่ะ นี่นะฮะ เราก็มาดูกันนะครับ
ไปไหนพี่แดง
ฮะ
ใช่ไหม
มาดูความคืบหน้าไง
มีความคืบหน้านะ
นี่
ไปตลาดไหม
คืบหน้า พืชผัก
ข้าวอะไรไม่มีอะไรจะทำ
ตลาดจะไปอะไรตอนเย็น
หกตุ้ม
อ๋อ
มีไหมอ่ะ
ไปกกตูมเลยนะ
อ่าคุณจิรพงษ์บ้านสวยค่ะพี่ปูนะฮะขอบคุณมากมากครับ
โอ้โหไปเนี่ยมันอร่อยก่อนนะฮะ อืม
เราจะพาชมข้างในบ้านเลยนะฮะ
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้นะฮะ เราก็มาดูกัน ช่วงเย็นๆนะครับเนาะเขาก็จะไปจุกกันอยู่ที่ สวนผักนะครับ แปลงผักมันเย็นนะครับ มันไม่ร้อนก็เลยไป รดน้ำมั่งไปพรวนดินมั่งนะไป อ่า เอาต้นกล้ามาชำมั่งอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่นะ บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าใกล้เลือนหงายแล้วเนาะนี่นะครับเนาะ ใกล้แล้ววันนี้นะ เห็นพระจันทร์แล้วเนาะ ช่วงเย็นนี้นะครับ ครับบรรยากาศทั่วไปนะครับ นะครับ นี่นะครับ พวกเหล่าบรรดานะครับ ที่ เข้าการแข่งขันก็เริ่มมาทำแปลงผักของตัวเอง เริ่ม ตกแต่งนะครับเนาะ เริ่ม ตกแต่งสร้าง แปลงตัวเองนะครับ ให้ดีขึ้นเนาะ นี่ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นก็จะคึกคักหน่อย เพราะมันไม่ร้อนนะครับเนาะ นี่ฮะ นี่แล้วก็ นี่ก็ปล่อยน้ำเข้ามาเนาะ มันก็จะดูดซึมไปด้วยนะครับ นี่นะฮะ ปล่อยน้ำเข้ามาในร่องนะครับ ร่องผักนะครับ มันก็จะดูดซึม นี่นะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ชนบท บรรยากาศนะครับเนาะ สวยงามนะครับ นี่ อื้อฮือ อืม อื้อฮือ ดูน้องเตี้ย ต้องหาอะไรให้น้องเตี้ยกินแล้วเนาะวันนี้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ต้องหาอะไรทำให้น้องเตี้ยกินแล้ว เมื่อคืนก็ให้กินแต่เนื้อไปก็ ก็โอเคนะครับเนาะ นี่ฮะ เป็นไง น้องเตี้ย อื้อหือ หิวละสิใช่ไหม น้องเตี้ย โอ้โห เป็นไง โอ้ย ดูสินะ ดิ๊ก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 เลย โอ้โห อื้อหือ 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 ดูสิเนี่ย อื้อหือ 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 เฮ้ย นี่คืออะไร นี่ หือ หือ จะไปหาอาหารเดี๋ยวรอรถมาก่อนเตี้ยเอ้ย อาจจะเป็นปลาทูก็ได้เนาะวันนี้เนาะ อ่า นี่นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วย ขอบคุณมากนะครับ